อายุ ห้าสิบสี่ ประจำเดือนยังมาปกติ แต่ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก่อนประจำเดือนมาปวดเอวมาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไรค่ะ
อาจเกิดจากภาวะก่อนมีประจำเดือนหรือที่เรียกว่า พี เอ็ม เอส ค่ะ อันนี้ก็จะเกิดแล้วก็เห็นได้ชัดในช่วงวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนด้วยนะคะ โดยเฉพาะวัยก่อนเข้าสู่วัยทองค่ะ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนนี่แหละค่ะ จะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็การบวมค่ะ ทั้งพวกเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อแล้วก็บริเวณข้อต่อได้ด้วย รวมไปถึงการกักเก็บน้ำในร่างกาย อันนี้ก็ส่งผลต่อการปวดเอวได้เหมือนกันค่ะ สอง ก็คือภาวะการเกร็งของกล้ามเนื้อในบริเวณหลังแล้วก็บริเวณอุ้งเชิงกรานค่ะ อันนี้รวมๆก็เลยเหมือนรู้สึกปวดเอวมากขึ้น แล้วถ้ามีอาการที่ปวดหลังหรือว่าปวดเอวอย่างรุนแรงกินยาแก้ปวดก็รู้สึกว่าไม่หายไม่ดีขึ้น อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอเพิ่มเติมค่ะ เพื่อที่จะประเมินว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ด้วยหรือเปล่า เบื้องต้นนะคะ ถ้าเป็นไม่เยอะค่ะ ก็ไปร้านยาปรึกษาเภสัชกรนะคะ รับยาตระกูล เอ็นเซด ค่ะ ก็จะเป็นยา mefenamic acid หรือว่ายากลุ่มไอบูโปรเฟน แต่ต้องแจ้งแพ้ยาให้กับเภสัชทุกครั้งด้วยนะคะ หรือจะใช้วิธีประคบร้อนก็ได้ค่ะ ที่บริเวณเอวหรือว่าหลังส่วนล่างค่ะ อันนี้ก็จะช่วยให้ผ่อนคลายความปวดได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ การออกกำลังกายเพิ่มเติมค่ะ เช่นพวกโยคะเบาๆ หรือว่ามีการยืดกล้ามเนื้อค่ะ ทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยมีการผ่อนคลายแล้วก็ไม่เกร็งมากเกินไป การปวดก็จะได้ทุเลาลงด้วยนะคะ ส่วนการทานอาหารเสริมค่ะ ก็มีงานวิจัยด้วยนะคะ ว่าการทานแมกนีเซียมประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมเนี่ยจะช่วยลดการปวดเอวปวดกล้ามเนื้อในช่วงที่มีประจำเดือนได้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโอเมก้าสามค่ะ หรือว่าน้ำมันปลาที่ให้ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ค่ะ อันเนี้ยก็จะช่วยลดการอักเสบ ลดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ได้มาจากปลาก็จะมีอีกส่วนหนึ่งค่ะที่มาจากพืช ก็คือน้ำมันจากเมล็ดแฟลกซ์ค่ะ อันนี้ก็ให้โอเมก้าสามได้เหมือนกันค่ะ